เขียนจดหมายฉบับแรกออกมาก็ฮือฮาแล้วนะคะแต่ว่าจดหมายฉบับที่ 2 ของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณยิ่งเรียกกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากคอการเมืองได้มากขึ้นไปอีกค่ะคุณอุรชัยสอนแก้ววิเคราะห์จดหมายฉบับล่าสุดพบสัญญาณทางการเมืองชัดเจนทั้งความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลและดูเหมือนว่าจะมีการมุ่งตีไปที่จุดอ่อนของน้องรักอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
เป็นคนพูดไม่เป็นแต่เขียนเก่ง เป็นคนพูดไม่เยอะแต่เขียนมาก นี่คือคำจำกัดความที่ฉายภาพพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณได้ชัด ภายหลังเผยแพร่จดหมายออนไลน์ฉบับที่ 2 หลากหลายถ้อยคำที่ปรากฏเป็นการสร้างภาพจำใหม่ของนักการเมืองใจบันดาลแรงคนนี้ สาระบางช่วงถูกมองว่าสื่อสารถึงประชาชนตีเข้าที่จุดอ่อนของคู่แข่งอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ใจความที่ถูกมองว่าเป็นการสื่อสารการเมืองต้องหาคนเก่งมาร่วมงานด้วย เพราะไม่มีใครเก่งไปทุกเรื่อง หรือถ้อยคำที่ระบุว่าจะเป็นนักการเมืองที่ประสานกับทุกฝ่าย ขัดกับภาพของพลเอกประยุทธ์ที่เจ้าตัวชัดเจนว่าไม่อยากร่วมงานกับบางฝ่ายบางคน
ถามมาซะก่อนก่อนจะถามผมมานะ ท่านอื่น ผมอย่าไปพูดถึงคนทางนั้นผมไม่ชอบ
เอาเป็นว่าฉบับที่สองนี่ครับชัดๆอยู่แล้ว เราก็เห็นเลยฮะลุงป้อมใช้คำว่าอะไรครับการเมืองไม่ต้องเก่งแต่การเมืองคืออะไรครับต้องดึงคนเก่งมาช่วย
ครับ
ถูกต้องไหมครับแล้วที่ทีเด็ดคือที่ทีเด็ดสุดซึ่งสะท้อนบุคลิกของลุงป้อมชัดเจนก็คืออะไรครับ เรื่องของการประสานผลประโยชน์ถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อที่จะมาร่วมกันนำพาสังคมไทยเนี่ยก้าวให้พ้นความขัดแย้งต้องรู้จักประนีประนอม
ครับ
นะครับซึ่งบุคลิกตรงนี้เนี่ยลุงตู่ไม่มีเลยสักข้อเดียว
บนเส้นทางการเมือง 8 ปี บิ๊กป้อมในมุมมองนักสังเกตการณ์สลัดเครื่องแบบนายพลทิ้งหมดจด สร้างภาพลักษณ์ใหม่ เป็นพี่ใหญ่ที่เข้าถึงง่าย ทั้งกับนักการเมืองและประชาชน นี่คือดาบที่ 2 ในจดหมายฉบับล่าสุด ในขณะที่แฟนเพจของพลเอกประยุทธ์ยังไม่เปิดให้แสดงความคิดเห็น กองเชียร์กองแช่งได้แต่กดเลิฟกดโกรธตามประสา เนื้อหาที่ระบุในจดหมายของบิ๊กป้อมกลับหนักแน่นว่าต้องการสื่อสารสองทางผ่านออนไลน์ พยายามฉายภาพการเป็นผู้นำที่รับฟังพร้อมสื่อสารกับทุกฝ่าย นี่คือแผนการสื่อสารที่นักรัฐศาสตร์บางสำนักมองว่าทีมงานด้านการสื่อสารวิเคราะห์ความต้องการของบิ๊กป้อมได้แม่นยำ
เขาประเมินว่าหนึ่งเจ้านายเขาต้องการที่จะสร้างตัวตนใหม่จากอะไรครับจาก ภาพของคนซึ่งเกาะใบบุญรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารนะครับวันนี้ต้องการจะสร้างให้เห็นว่าเป็นตัวตนของนักประชาธิปไตยที่จะนำพาพรรคการเมืองเข้าสู่สนามแข่งขันในการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะนั้นถ้าดูตรงนี้นะพี่จะเห็นว่าเนื้อหาของจดหมายของลุงป้อมทั้งสองฉบับเนี่ย อ่านดูแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาเรียกว่าเป็นถ้าเทรนด์วัยรุ่นเขาเรียกว่าเป็นมินิมอลหรืออ่อนน้อมถ่อมตนเป็นหลัก
นี่ไม่ใช่ภาพใหม่ที่เพิ่งสร้าง เพราะย้อนกลับไปตั้งแต่มหกรรมปาดหน้าเค้กลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี บิ๊กป้อมฉายภาพให้เห็นแล้วว่า
ขอมอบ ทั้งทุกๆคน
ต้องการเป็นพี่ใหญ่ที่เข้าถึงง่าย
จากนี้ไป จะอยู่
ลงไปคลุกคลีกับทีมงานถึงพื้นที่
พรรคพลังประชารัฐครับ
แม้วงในจะยืนยันชัดเจนว่าพี่น้องสองปอไม่ตัดขาด รักกันเหนียวแน่นไม่เคยเปลี่ยน แต่การเคลื่อนหมากการเมืองของบิ๊กป้อมและพรรคพลังประชารัฐก็อดไม่ได้ที่คอการเมืองจะมองว่า เลือกตั้งหนนี้ของนักการเมืองวัยเกือบ 80 ปี ไม่มีคำว่าพี่น้อง อุรชัย สอนแก้ว ThaiPBS รายงาน